FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต เอาละค่ะ ต่อมาเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะคะ ในช่วงประจำสัปดาห์จะทำนายดวงตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ในสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะ โอ้โห กันนี่มันมีเกณฑ์ถูกหวยนะ ถูกหวยนะคะ ย้ำอีกแล้วถูกหวย <laughs> ไหนใครเกิดราศีกันแล้วถูกหวยมั่งไหนพิมพ์มาให้ดูหน่อยสิ ใครเกิดราศีกันแล้วถูกหวยเนี่ย ถูกหวยก็ถูก ความรักก็ดี จังหวะเวลาชีวิตก็ดี กุญแจก็หลง กุญแจนี่อะไรรู้ไหม สิ่งที่แบบมันทำให้กันไม่รู้ตัวเองอ่ะ มันทำให้กันอาจจะไปแสวงหาความสุขกับตรงอื่นที่ไม่ใช่คนใกล้ตัว บางครั้งนี่การจะคิดไม่ได้นะ แต่ถ้ามองในทางกลับกัน คุณรู้กุญแจดอกนี้แล้วคุณไขมันถูกนะ ถึงมันจะเสี่ยงแต่มันก็คุ้ม อาจารย์จะบอกว่าการถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับในการที่ จะต้องแบบ เสี่ยงอะไม่ว่าจะเป็นการประมูลงานเล่นหุ้น หรือการลงทุนอะไรที่มันมีการเสี่ยงการลงทุนเนี่ย ต้องบอกว่า รอบนี้คุณจะโอเคมากๆ แต่คุณเหมือนจะต้องได้รับพลังจากคนรักของคุณด้วย จังหวะเวลามาถึง เพราะฉะนั้นการ มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสมีโชคนะ มีโอกาสมีโชคมากๆเลยนะคะ กดไลค์แทนค่ากำนนครู กดแชร์ไปขอให้รวยไปเลยนะ เงินทองไหลมาณชาลิตินะคะ กดแชร์ไป จะได้เห็นกำลังใจมั่ง ทำ คลิปเนี่ยไม่ได้สบายสบายนะ อาจารย์ต้องบอกเลย อาจารย์ต้องแบบมานั่ง ไม่สวยก็ไม่อยากพูดนะกำลังมีปัญหากับทีมงานอยู่เนี่ยทำไมไม่ค่อยทำไลฟ์สดเนี่ย อาจารย์ก็บอกไม่สวยไง ก็ไม่อยากทำ เพราะเวลาที่อาจารย์ประกอบพิธีกรรมเนี่ย คือแบบ อาจารย์ก็ไม่ได้ทาแป้งก็คือแบบอยู่บ้านแบบครูบาอาจารย์จริงๆเลยอะไรประมาณนี้ ถ้าทำคลิปก็จะอีก character หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ก็อยากให้ มันเติบโตไป เพราะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย บางครั้งก็จะได้สร้างสรรค์งานดีๆ บางทีแยกตัวไปทำ ภารกิจทางศาสนาพิธี พิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องปลีกเวลามานั่งทำคลิปเพื่อให้ ทุกๆคนเนี่ยได้รู้ แล้วบางทีเราเอาความลับสวรรค์เนี่ยกุญแจชีวิตของชาวบ้านเขามาเที่ยวไขบอกเนี่ยบางทีมันมีเศษกรรมอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกไปใครอยู่ตรงนี้มีคนก็ไม่รู้เนี่ย กดแชร์ไป กดไลค์ไป จะไปหวงทำไมมือจิ้มทีเดียวไม่เจ็บเลยเนาะแล้วก็จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันนะคะ